สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาอีกแล้ว มาฮอดอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จนได้ แวะจักหน้อย แวะกราบขอพรหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นะ วัดห้วยมงคล สาธุน้ำกันพี่น้องเออเดินทางมาจากภาคใต้ ติดกับทางหลวงหมายเลข สามสิบเจ็ดมาเป็นทางหลวงหมายเลขสี่เด้อถ้าทางหลวงหมายเลขสี่จะวิ่งเส้นเลียบหาดทางหัวหินชะอำพุนเด้อผมกำลังจะเดินทางขึ้นไปเขาช่องตะโกล้อล้อ เดี๋ยวผมจะสำรวจให้เบิ่งว่าช่วงการจราจรที่จะติดหนักในเขาช่องตะโกมันมือใดแต่มือนี้มาขอพรให้ เอฟ ซี แฟนเพจก่อน <laughs> เอาซาถูน้ำกันเด้อนี่โอ้ข้างหลังไอ้เป็นหลวงพ่อโสธรเป็นบ่ข้างหลังพูนข้างหลังปู่ทวดพุ่นเนาะเข้าไปกราบเข้าไปไหว้น้ำกันเด้อพี่น้องผู้ใดผ่านไปผ่านมาแวะเด้อกราบไหว้สักการะบูชาหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นั้นนี่ด้านหลัง ขอให้ทุกคนทุกทุกท่าน กลับบ้านสงกรานต์ที่จะฮอดนี่ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยอันนี้ผมขอพรให้ เอฟ ซี แฟนเพจเด้ออยากเห็นผมถ่ายคลิปลักษณะนี้อยู่ไสกะคอมเมนต์มาได้แต่จะถ่ายคลิปเป็นคลิปสั้นๆเนาะท่านผู้ชมถ้าถ่ายคลิปยาวผมจะอัปโหลดคลิปบ่ได้จะอัปโหลดได้อีกเทื่อนึงผมต้องไปอัปโหลดอยู่บ้านมันต้องใส่ Wi-Fi เนาะหลายคนคอมเมนต์ว่าคือสั้นแท้คลิปสั้นแท้ก็ประมาณนี้นะเอออาเดินทางต่อระหว่างจากหัวหินไปเอ่อ โนนดินแดงหรือเขาช่องตะโกมียังน่าสนใจเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดไลค์กดแชร์เยอะๆพี่น้อง คลิปนี้ อี พี นี้กับประมาณนี้แหละสวัสดีครับ